ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเสนานะคะ ก็ใช้ไลฟ์สไตล์ปกติเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนกับได้ปลูกต้นไม้ทุกวันเลยค่ะ คือจุดมุ่งหมายของเสนาในการที่ทำให้บ้านทุกหลังเนี่ยสามารถใช้พลังงานเป็นศูนย์ได้จริงๆ
คำว่าบ้านพลังงานเป็นศูนย์นะครับ ดูจากมุมมองของ Developer นะครับ จะรู้สึกว่ามันค่อนข้างห่างไกล แต่วันนี้เสนาเราทำให้มันใกล้ขึ้นแล้วครับ ทางเสนาครับ เราเริ่มใช้จากการวางผังโครงการ การออกแบบบ้าน การใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ ลดพลังงานการใช้ไฟฟ้าในบ้านลง
เราจะออกแบบอย่างไร ใช้วัสดุอะไรให้มีศักยภาพในการผลิตพลังงานได้มากที่สุด
ลูกค้าของเราทุกรายนะครับ เข้ามาในโครงการไม่ต้องทำการปรับตัวเลยครับ สามารถอยู่ได้ตามปกติเลยครับ ย้ำว่าปกติครับ จุดเริ่มต้นต้องย้อนกลับไปที่ปี สองพันสิบเอ็ด ที่เกิดวิกฤตน้ำท่วมที่กรุงเทพอะครับ
น้ำท่วมเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะว่าเวลาเราพูดถึงภาวะโลกร้อนแล้วเนี่ยมันกระทบกับทุกอย่างยังไงนะคะ ในแง่เราเป็น developer คนขายบ้านเนี่ย มีคิดว่าเราร่วมรับผิดชอบกับเรื่องนี้ได้
เสนาของเราอะครับ เริ่มหันมาให้ความสนใจกับธุรกิจที่ร่วมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม และในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เราก้าวไปอีกขั้นด้วยการนำแนวคิดบ้านพลังงานเป็นศูนย์จากบริษัท Hankyu Hanshin พาร์ทเนอร์จากประเทศญี่ปุ่น เข้ามาร่วมออกแบบบ้านของเราครับ เราเริ่มออกหาจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของเรานะครับ เราได้พบทีมวิจัยจุฬายูนิเสิร์ชครับ อย่างอาจารย์อาจเศรษฐบุตรเข้ามาร่วมทำการวิจัย ซึ่งอาจารย์ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Green Energy อยู่แล้ว
ความท้าทายของการทำบ้านในเขตร้อนชื้นเนี่ยก็คือว่าเวลากลางวันเนี่ยคนมักจะไม่อยู่บ้านจนกระทั่งบ้านเนี่ยร้อนอบส่งผลถึงตอนกลางคืนที่คนกลับมาบ้าน แล้วก็นำตรงนั้นเนี่ยมาออกแบบเลือกใช้วัสดุให้สอดคล้องกันสำหรับการอยู่กลางวันและการอยู่กลางคืน การวิจัยนะครับตั้งเป้าไว้ว่าที่ออกแบบเนี่ยอยากจะได้ประหยัดพลังงานสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เราเลือกใช้วัสดุที่กันความร้อนนะครับ อย่างเช่นอิฐมวลเบามาทำผนัง การเพิ่มฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา การใช้กระจกเขียวใสตัดแสง บวกกับการวางทิศทางของบ้านครับ หันบ้านทางด้านทิศเหนือทิศใต้ให้ได้มากที่สุด บ้านเราจะได้ลมธรรมชาติค่อนข้างเยอะ สุดท้ายเราก็ยังมี solar rooftop ครับ ที่เราติดตั้งให้กับบ้านทุกหลัง ซึ่งสามารถทดแทนพลังงานได้ แล้วก็เป็น shading ให้ตัวหลังคากันความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้อีกทาง
เราใช้โปรแกรม Energy Plus จำลองดูการใช้พลังงานรายชั่วโมงเลยของบ้าน บ้านเนี่ยร้อนเท่าไหร่ ต้องการแอร์เท่าไหร่ และกินไฟเท่าไหร่ในทุกชั่วโมง เรา combine หลาย option เข้าไปสามารถทำให้ประหยัดพลังงานได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ บวกกับเรื่องของการติดโซลาร์เซลล์เข้าไปเนี่ยเราก็ได้อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สรุปผลการวิจัยนะครับก็เป็นที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
วันนี้เรารู้สึกว่าการเดินทางไกลของเราครับเข้าใกล้จุดหมายมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เป้าหมายของเราค่อนข้างชัดครับ เราต้องการทำให้ตัวสังคมของเราครับมีคาร์บอนน้อยลง เราต้องการไปแตะตัวเลขศูนย์ให้ได้ จริงพลังงานเป็นศูนย์ครับ Developer ต้อง invest ลงไปมากขึ้นด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ได้ครับมันได้กลับมากับสังคมกับตัวลูกค้าเอง ใช้พลังงานที่น้อยลง เท่ากับลูกค้าจ่ายเงินน้อยลง มีมลพิษที่น้อยลงทำให้โลกของเราดีขึ้น
ถ้าเกิดเราสามารถทำที่อยู่อาศัยที่เป็นไลฟ์สไตล์ครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาอะที่ทำให้เขาสามารถจะช่วยรักโลกได้อะนี่ว่ามันคงจะดีมากเลยอะค่ะ
ภูมิใจครับ ภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเสนาที่เราจะต้องพุ่งไปให้ถึงให้ได้ครับ
เคียงข้างสร้างสรรค์ชีวิตยั่งยืน SENA Development